ตำแหน่งตรงนี้นะ อาจารย์ขอยืนยันเลยว่าเป็นตำแหน่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะของวัดท่าซุงอีกที่หนึ่งอีกสถานที่หนึ่งนะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เวลาที่เรามากราบขอพรแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยจะคล่องตัวมากขึ้นเป็นสถานที่ที่พระคุณหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตไว้ ให้บุญกุศลให้พรไหลลงจากฟ้านะจากชั้นพระนิพพานชั้นพรหมชั้นเทวดาก็ดีบุญที่พวกเราเคยทำเอาไว้เนี่ยเรามานั่งอธิษฐานตรงนี้นะแล้วทำใจให้ว่างกระแสของบุญจากพระนิพพานลงมาเลยเนี่ยจะลงมาสู่กระแสในดวงใจเราแล้วก็จะส่งผลให้เกิดไวมากทั้งสถานที่นี้บางคนอาจจะไม่ทราบพระอาจารย์เดินทางมาก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อไหลมาเทมาตลอดเวลานะโยมนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัดพุทธพรหมยานก็ดีคณะศิษย์ทุกคนก็ดีก็ต้องขอยืนยันว่าสถานที่แห่งนี้มีพลังที่ยิ่งใหญ่อีกสถานที่หนึ่งนะของวัดท่าซุงเลยนั้นถ้าใครเดินทางมาแล้วมีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะอย่าลืมมาขอพรตรงนี้แล้วโยมจะสำเร็จไปด้วยกันไม่ใช่เฉพาะว่าคำว่าไหลมาเทมาของหลวงพ่อไม่ใช่เฉพาะว่าเงินทองอย่างเดียวนะอะไรที่เป็นของเราเราบำเพ็ญไว้กี่ชาติคุณธรรมคุณงามความดีนะความสุขความเจริญลาภยศทั้งหลาย เรามาขอพรท่านแล้วทำใจให้ว่างสวดคาถาเงินล้านสัก5 นาทีนะโยมนะถ้าใครกำลังใจดีๆจะเห็นกระแสจากเบื้องบนเนี่ยลงมาสู่หัวใจเราแล้วใจเราจะเบิกบานและพร้อมจะส่งผลไปในวันข้างหน้าให้อย่างสำเร็จเลยแล้วเป็นสถานที่หนึ่งที่ทางวัดให้เราปิดทองได้ถวายทองเป็นพุทธบูชานะพระอาจารย์ไปตรงไหนที่ ในวัดนะยังไม่ค่อยเจอให้ปิดทองเท่าไหร่นะแต่5 แผ่นบูชาชุดละ100 บาทเนี่ยได้ถวายทองนะได้ปิดพระพุทธเจ้าปิดหลวงปู่ปานปิดหลวงพ่อเราแล้วก็ปิด หน้าพระบาทด้วยนะโยมนะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะพระอาจารย์ก็เข้ามาปิดนะแต่บางทีลืมไปบ้างขออภัยมาขอพรบางทีกลับไปบ้างก็มีนะก็เลยนัดพบวันนี้ที่นัดพบพวกเราตรงนี้เพราะว่าอยากให้พวกเราได้ทราบถึงสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งแม้กระทั่งตรงเจดีย์พุทธานี่ก็เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อคุณหลวงพ่อท่านสร้างไว้ของที่บรรจุภายในนี่มูลค่าสมัยนั้นเท่าไหร่50 กว่าล้านนะ50 กว่าล้านบาทนะสมัยนั้นนะ พระบรมสารีริกธาตุมีทองคำมีอะไรมากมายที่ อยู่มีดาบฟ้าฟื้นด้วยเห็นไหมทุกคนรู้มากกว่าพระอาจารย์อีกเห็นไหมอันทุกคนต้องมาทำสถานที่นี้ให้ ใช่ไหมโยมนะให้ดีขึ้นไปนะโยมนะฉันเอาละถ้าใครมาที่นี่นะก็คงได้เจอกันบ่อยๆแล้วก็ขอให้ทุกคนได้สมความปรารถนาวันนี้พระอาจารย์ก็ขอพรหลวงพ่อไหลมาเทมานะให้กับพวกเราทุกคนที่ติดตามพระอาจารย์แล้วก็ร่วมบริจาคทรัพย์ทุกคนด้วยนะขอทรัพย์สินนะความดีคุณธรรมนะหรือว่าสิ่งที่เราเคยบำเพ็ญไว้ตั้งแต่อดีตชาติตอนต้นเนี่ยจงไหลมาสู่หัวใจของพวกเราทุกคนแล้วให้เกิดผลชาตินี้เพื่อมรรคผลพระนิพพานเลยขอเจริญพรทุกคนนะ